มาลงมือทำกันเลย อย่ารอช้า ไม่รู้ว่าจะพอไหม เอาทรายมาแค่นี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ผลของมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นขี้วัวที่มันกลายเป็นดินแล้วนะทุกคน แล้วก็จะมาผสมกันกับทรายเนาะ เราไม่มีหยวกกล้วย ไม่มีอะไรอะกาบมะพร้าว ทีนี้ย่าก็จะใช้ฟางทุกคน เริ่มเลย ถังแรกนะ จะได้เรื่องไหมเนี่ย เห็นไหมเนาะ เห็นหรือไม่เห็นไม่รู้ทำไปแล้ว ทีนี้ย่าก็เอานี่ออกมาก่อน มันจะได้เรื่องไหม เห็นไหมอ่ะ โอเคเห็นนะ เห็นอยู่นะ ว่าทำอะไรเนาะเปลี่ยนอันไหนดีนะ เปลี่ยนอันนี้ พอไหมเนี่ย ไม่พอใช่ไหมโอเค ทีนี้ก็เอานี่วางไป บอกก่อนนะว่าไม่เป็นนะทุกคน ก็ทำเพราะอยากให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้น ก็เลยต้องทำมัน อันเนี้ยก็ทรายนะเนี่ย แต่มัน มันทำไมแข็งหมด นี่จะเปลี่ยนมันใหม่ ดูสิ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเธอ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนนะ ขึ้นมาก่อนเลย เนี่ย ทรายแท้ๆ ทำไมมันแข็ง เอาไงดี เอาหลายๆต้นใส่เลยดีไหม ก็ไม่ดีอีกอะเนาะ ฟางนี่ก็ป่นดีแล้วนะทุกคน ตัดเธอทิ้งมั่งนะ เธอจะได้มีแรง ใช่ไหม ดิ้นรน เพื่อที่จะอยู่เหมือนฉันนี่แหละ ฉันก็ดิ้นรนที่จะอยู่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ว นี่ นึกว่าทำผิดพลาดอีกแล้ว ทรายแท้ๆนะเธอเนี่ย อันนี้ไว้ด้วยกันก่อนนะ เพราะมันยังเล็กอยู่เนาะ มันอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ โตแล้วค่อยแยกจากกัน หนึ่งกระถาง สองกระถาง แยกไปเรื่อยๆ ดูอันนี้มีดอก สวยเชียว น่าจะพอนะ มันไม่มีกาบมะพร้าว ก็ขอร้องให้ฟางช่วยหน่อยนะจ๊ะ น้องฟาง น้องฟางช่วยกันหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่า มันจะเป็นยังไง ฟางนี่ก็พอบี้ก็ป่นหมดแล้วทุกคน น่าจะใช้ได้อยู่ เยอะไปมั้ง เยอะไปเหรอเธอ เยอะก็เอาออก ใส่ไม่ได้ ช่วยหน่อยนะ ฉันต้องมีเขาไว้ นี่ ได้เรื่องไหมเนี่ย ได้เรื่องไหมคะ ช่วยหน่อยนะ ช่วยหน่อย เอาแหละทุกคนเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเอาน้ำลดเลย ลดแล้วก็ปล่อยมันไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาลดใหม่ อยู่นะ อยู่นะ อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าเป็นอะไรไปนะ อยู่เป็นเพื่อนกัน นี่ อันนี้ดาราของฉัน มารดน้ำกัน น้ำก็ร้อน ขนาดอยู่ในถังนะเนี่ย ในถังยังร้อนเลย อย่าบอกนะว่าทำเหมือนเด็กเล่นขายของทุกคน เพราะว่า ย่าไม่ใช่ คน รักชอบแต่ก็ ดูแลไม่เป็นนะ ก็ทำไป เสร็จแล้ว นี่ การเปลี่ยนดินให้กับต้นไม้เนาะ มันดูอาการไม่ดีทุกคน ย่าก็เลยเปลี่ยนให้มันแล้ว หวังว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ดูสิ เธอน่ารักออก ก็ลาไปด้วยคลิปนี้นะคะ แค่นี้พอเนาะ ไม่รู้กี่นาทีด้วยนะคะ ถ้านานไปก็ขออภัยด้วย มันอยู่ที่สว่างมองไม่เห็นค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ